สวัสดีครับวันนี้เรา มาวิเคราะห์กราฟแท่งเทียนกันนะครับ ปั้นพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับ พอร์ตของเราจะโตหรือจะเล็กก็ไม่รู้นะครับจะคงอยู่คงกระพันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็แล้วแต่กราฟ แล้วแต่เทคนิคที่เราใช้ว่าเข้ากันได้ดีกับกราฟแท่งเทียนไหม ตอนนี้ เข้ามาแล้ว รอจบแท่งนี้ จะกดลงได้หรือเปล่าตามเทรนนะครับตามเทรนขาลง แต่ว่ากราฟเคลื่อนตัวขึ้นไปแล้วเขามีไส้เยอะนะครับมีไส้เยอะ อ้าวกลับ วิ่งลงมาอย่างเร็วอีก แบบนี้แหละครับมีโอกาสแพ้ตลาดได้เสมอ ทุกเทคนิค มีความแม่นไม่ 100% ก่อนหน้านั้นแท่งเขียวเยอะ แท่งแดงแรงขายมา แท่งเขียวแรงซื้อ แรงซื้อ แท่งแดงแรงขาย ต้องค่อยๆวิเคราะห์ไป นะครับ ประกอบกับสติสมาธิและก็อารมณ์ต้องควบคุมให้ได้ ถ้าควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยไป <laughs> รอครับรอ จบแท่งรอจบแท่งก่อนเพราะว่าเราเข้าออเดอร์แท่งเทียนแท่ง1นาที หมดเวลาแค่1นาที ไม่เหมือนตลาดอื่น ว่าจะรู้ผลแพ้ชนะก็เป็นวัน แต่ binary option นี่แค่1นาทีนะไม่เกิน5นาที15นาทีก็ รู้เรื่องนะครับ เป็นอย่างไร กราฟก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงมา เราก็รอจบแท่งครับเพราะว่าเวลาเหลือน้อยถ้าเข้าไปรีบๆเข้าไปมีโอกาสเสียเปรียบตลาดได้ ไม้แรก ยังไม่ได้ รอ กันก่อนไม้แรก กราฟก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาค่อยๆเคลื่อนลงมา เราจะพยายามใช้ทุกเทคนิคที่มีนะครับเพราะว่าการปั้นพอร์ตเราต้องใช้ทุกเทคนิค แล้วก็คัดเทคนิคที่เรา มั่นใจ ก่อนตอนที่จะเข้านะครับ ให้ดีที่สุดนะครับอาจจะมาติงเกลบ้าง อาจจะเบิ้ลบ้างอาจจะไม้ใหญ่บ้างนะครับ เข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับกราฟ กลับตัวลงมา กลางประมาณกลาง sideway ด้านซ้ายมีแท่งเขียวยาวส่งผลให้แท่งขีดแดงนี้นะครับ อาจจะเคลื่อนตัวลงมาได้อย่างรวดเร็ว จริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงก็ แล้วแต่นะครับหน้าที่ของกราฟเขา <laughs> เข้าไปแค่หนึ่งไม้นะครับ กดไปครั้งเดียว กดลงไปส่วนกราฟเขาจะลงไม่ลงก็แล้วแต่เขา หน้าที่เราก็มีแต่เพียงเท่านี้ หมดเวลา1 นาทีก็รู้ว่า กราฟกับเรา ใครชนะใครแพ้ ไม้ที่หนึ่งน่าจะเป็นของเรา เงื่อนไขรูปแบบ ครบแต่ก็พลาดได้นะครับ <laughs> พลาดได้ไม่เป็นไรให้เขาไปครับไม้ที่หนึ่ง ค่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าออเดอร์มาแล้วหนึ่งไม้ไม้แรกให้ตลาดไปก่อนนะครับ เราพยายามควบคุมไม่ให้ล้างพอร์ต ถ้าจะล้างพอร์ตเมื่อไหร่เราก็จะ martingale แล้วก็ใช้ไม้ใหญ่ <laughs> ซึ่งก็ไม่ควรใช้นะครับสำหรับมือใหม่ หรือว่าท่านที่เป็นมืออาชีพเขาก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน จะใช้เป็นบางโอกาส ใช้ในโอกาสที่ว่าคาดการณ์ว่า ใช้ได้แน่นอนนะครับเข้าเทคนิคแน่นอนเขาถึงจะใช้นะครับ เรื่องของ martingale เรื่องของการเบิ้ลไม้นะครับ ส่วนมือใหม่ก็แนะนำครับเดินไม้เสมอนะครับไม้ละเท่าๆกัน500 600ก็ เดินไม้ไปเรื่อยๆตามนี้ครับ เราจะกดลงครับ ไม่ได้จุดเข้าที่ดีสักที พอเข้าไปแล้วกราฟก็ดีดหนี เข้าไม่ได้ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทางโบรกเกอร์เปลี่ยน คู่เงิน ปรับเปลี่ยนเวลาด้วย ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยว ค่อยๆดูตอนนี้กราฟลงมาถึงแนวรับแล้วครับแนวรับเส้นสีชมพูข้างล่าง เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะแข็งแรง คาดการณ์ว่าอย่างนั้น ด้านบนเป็นแนวต้าน จบแท่งนี้ เปิดแท่งต่อมาถ้าเป็นแท่งแดง ทิ้งไส้บนโอ้โห และเป็นแท่งสั้นก็เป็นแท่งพักตัวถ้าเป็นแท่งยาวก็เป็นแท่งวิ่ง ย่อขึ้นเราจะกดลง ฟ้าตัดดำแล้วนะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ทางบล็อกเกอร์เขาปรับเปลี่ยน คู่เงิน เขาจะบล็อกเอาไว้ว่าให้เราเข้าออเดอร์ไม่ได้เราก็เลือกใหม่ครับเลือกใหม่ เพราะว่ามีให้เข้าออเดอร์เยอะ หลายคู่มาก ทั้ง binary และก็ดิจิตอลนะครับเยอะ คู่นี้กราฟเป็นเทรนขาลง กราฟ ทะลุ แนวรับแนวแรกไปแล้ว กำลังจะกลับตัวขึ้น เราจะเข้าออเดอร์แบบไหน รอชนแนว แล้วกลับตัว หรือ ทะลุแนว กดตาม ก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวหาคู่กันก่อน ค่อยๆค้นหาก่อนค่อยๆค้น ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เบิ้ลไม้บ้างมาติงเกลบ้าง ไม้ใหญ่บ้าง ก็น่าจะมีนะครับเพราะว่า เราก็เรียนรู้เทคนิคมาเยอะพอสมควร เราจะเบิ้ลไม้ใหญ่ ก็ต่อเมื่อ กราฟนั้นเข้าเทคนิคจริงๆและเราต้องมั่นใจ 100% บอกไปเลยต้องมั่นใจ 100% ถ้ามั่นใจแค่ 60-70% ก็อย่าเข้า ความเสี่ยงสูงมาก เพราะนั้นเดินพอร์ตนะครับเดินไม้แค่ 3% ไม่เกิน 10% ก็น่าจะดีที่สุด ถ้าเกิน 10% นั้นเราต้องแม่นจริงๆนะครับ กราฟกำลังจะเคลื่อนตัวขึ้นแต่ว่า เขาก็ยังไม่เลือกแนวยังไม่เลือกทางครับว่าเขาจะขึ้นหรือเขาจะลงครับ รอครับ อยู่ยังไงดี กระชากแบบนี้ก็ไม่ควรนะครับ <laughs> ไม่ควร เข้าออเดอร์เข้ายาก อยู่กลางๆแบบนี้เขาเรียกว่ากลางน้ำกลางแนวไม่บนสุดไม่ล่างสุดสักทีอยู่ตรงกลางๆยังไม่ตัดสินใจว่าจะไปทางไหน เข้าออเดอร์ไปก็พลาดได้กดลงกราฟก็จะขึ้นพอกดขึ้นกราฟก็จะดีดลง แล้วเราก็จะแพ้วินาทีสุดท้าย สวนขึ้นไปแล้วไม้ที่สอง สวนขึ้นไปหนึ่งครั้ง เรียกว่าเบิ้ล ให้เราหรือเปล่า <laughs> ให้เราหรือเปล่า อ้าวไม่ให้ก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะ ก็ยอมไปนะครับไม้ที่2นะ เราได้จุด เข้าที่ดีแล้วนะครับแต่กราฟเขาก็ ยังไม่เคารพแนวทะลุไปครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับ มีโอกาสแก้ตัวนะครับ ขออีกไม้ก็แล้วกันนะครับไม้ที่3แพ้ชนะไม่ทราบ ถือว่าเราแพ้ไปแล้ว2ไม้นะโอ้โหไม้ที่3เอาเบิ้ลอีกแล้วครับเอาเบิ้ลให้เห็นเลยครับเนี่ยนะ จบไม้นี้น่าจะหยุดในวันนี้นะครับ <laughs> น่าจะหยุด เพราะพฤติกรรมเดิมๆเริ่มมา <laughs> เราต้องหยุดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อย เข้าออเดอร์ใหม่ในวันใหม่ ด้วยเทคนิคใหม่ เทคนิคเดิมแต่ว่าอาจจะใช้ การมาติงเกลบ้าง <laughs> ไม้ใหญ่บ้าง แล้วก็เทคนิคเดิมที่ว่าแม่น 100% จริงๆนะครับ วันนี้น่าจะฝากไว้เท่านี้แหละครับกราฟไม่เคารพแนวครับกราฟเป็นเทรนด์ลอยไหลลงครับเราก็ฝืนเข้าไปนะครับขายทิ้งก่อนก็ได้ไม่เป็นไรครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ